มาดูกันว่ากระเบื้องขนาดเล็ก
กับกระเบื้องขนาดใหญ่
ควรเลือกใช้แบบไหนดีฉันเป็นกระเบื้องแผ่นเล็ก
แบบไหนดี
ฉันเหมาะกับพื้นที่แคบมีมุมเยอะ
ฉันเป็นกระเบื้องแผ่นใหญ่ ปูในที่กว้างคือปัง โปร่งโล่งสบายตา
ฉันเข้ามุมง่ายไม่ต้องตัดเยอะช่วยลดเศษกระเบื้องได้เพียบ
ฉันปูแล้วห้องดูกว้างขึ้นเยอะ ไม่รกตา โมเดิร์นสุดๆ
ฉันมีลวดลายและสีให้เลือกเยอะ ทั้งสีเรียบลายหินลายดอกไม้ลายกราฟิกก็มีครบ
ส่วนลายชั้นสุดอลัง เน้นความเป็นธรรมชาติดูหรูหรา ถ้าต้องการความพรีเมียม ต้องเลือกฉันแน่นอน
ถ้าอยากจัดลูกเล่นต้องเป็นฉันสลับลายสลับสีได้หมดสร้างสไตล์ได้ไม่ซ้ำ
ส่วนฉันมีลายแรนดอมทำให้ดูธรรมชาติ สวยสมจริง
ตัดสินใจกันได้หรือยังคะว่าอยากได้กระเบื้องแผ่นเล็ก
หรือกระเบื้องแผ่นใหญ่
ลองตัดสินใจจากสไตล์และฟังก์ชันการใช้งานก่อน
แล้วเลือกใช้กันได้เลยนะ